สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการสร้างปุ่มบันทึกเสียงบนหน้าจอ iPhone ที่กำลังเห็นอยู่นี้นะคะ ก็มาทำกันเลยค่ะ
มาที่ Setting นะคะ เลื่อนลงมาหาคำว่า Control Center ให้สังเกตตรงคำว่า Include Control นะคะ ตอนนี้เรามี หก แดงเนาะ เสร็จแล้วให้เราไปเพิ่มนะคะ เลื่อนลงมา หาคำว่า Screen Recording ให้ แอด แตะลงไปตรงที่สีเขียวเครื่องหมายบวกเลยค่ะ เพื่อจะ แอด เพิ่มนะคะ อ่า ให้ขึ้นมาดู เห็นไหมคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดสีแดงแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการใช้ วิธีการใช้นะคะ ก็สไลด์หน้าจอมุมขวามือลงมา แล้วแตะค้างไว้ตรงปุ่ม Control นะคะ เท่านี้เราก็สามารถใช้บันทึกเสียงผ่านหน้าจอ iPhone ได้เลย ก็ลองทำดูนะคะ
ช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ